สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้ หนึ่ง คันนะครับ กับ Toyota Camry ครับ สองจุดศูนย์ G ปี สองพันห้า นะครับ เป็นโฉม Minor Change นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ ช่วงล่างใช้งานได้เลยครับ รถสวยสภาพดีครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ผ่อนได้ครับ สี่พัน ถึง ห้าพัน นะครับ ก็จะอยู่ ห้า ปีนะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตสมาชิกนะครับ ใครเครดิตดีก็รอรับรถไปใช้งานได้เลยครับ กว้างขวางนั่งสบาย ไปเช็คชมทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ คันนี้อยู่ที่บางแคนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ สด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สำหรับ Camry เป็นรถที่น่าใช้ครับ รถกว้างขวางนั่งสบายทรงหรู วี ไอ พี ภายในสวยหรูนะครับ สำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ นำมาฝากนะครับ ติดแก๊ส แอล พี จี นะครับ ยุคนี้เหมาะมากๆนะครับ ใครที่ใช้ แอล พี จี อยู่แล้วนะครับ จะสดหรือจะเทิร์นก็ไปเช็คราคาไปตรวจสอบดูกันนะครับ ได้ตรงไหนจัดตรงนั้นนะครับ ใครที่ใช้ แอล พี จี อยู่แล้วน่าจะเข้าทางนะครับ แล้วคันนี้กว้างขวางจัดทรงมางามๆครับ ไฟท้ายเป็นโฉม ที่เขาไปเนอร์เชนก็จะเป็นทับทิมนะครับ ตัวนี้ตรวจสอบดูก่อนนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ ภายในใหม่มากๆนะครับ ก็จะมีม่านหลังแบบดึงนะครับสำหรับ สองจุดศูนย์ G นะครับ เบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีแอร์หลังครับ ก็กว้างขวางนั่งสบาย ออปชั่นก็พอมีให้ได้ใช้ครับ รับรองว่าหรูหราแน่นอน ภายในสวยสะอาดนะครับ เบาะหนังตกแต่งลายไม้เดิมมาจากโรงงานนะครับ เบาะหนังสวยๆ เบาะคนขับก็ปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆครับ ใครที่ชอบและกำลังหารถใช้งานนะครับ ขับใกล้ไกลสะดวกสบายแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถกว้างขวาง แล้วก็ ออปชั่นก็มีครับ เบาะปรับไฟฟ้า มีจอมาให้เรียบร้อยนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันซะด้วยซ้ำไปครับ เน้นหาเอาไปใช้งานนะครับ คุ้มหรือไม่ใช่หรือเปล่าสมาชิกลองตัดสินใจตรวจสอบนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์ระบบออโต้นะครับ เย็นหน้าหลังได้เลยครับ แยกได้ ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการนะครับ ใช้งานไปแล้ว สองแสนสามหมื่น กิโลเมตร ตีว่า สองแสนสี่หมื่น นะครับ นี่ก็ใช้งานที่ติดแก๊ส แอล พี จี ก็ถือว่าใช้ไม่ไม่เยอะนะครับ โดยรวมแล้วน่าสนใจนะครับ ติดแก๊สระบบหัวฉีดนะครับ เอาไปใช้งานก็ได้ทันที นี่นะครับ สวยสะอาดกว้างขวาง ดูดีแน่นอนนะครับ สำหรับ Camry ความสวยงามไม่ได้เป็นรองใคร ความกว้างขวางนี่ก็ยิ่งใหญ่โตนะครับ สำหรับการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ เข้าไปศึกษาได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Camry นะครับ สำหรับตัวกับผมเองก็ใช้ Camry แทบจะทุกรุ่นนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันสวยหรูและอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแล ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ถ้าเรารู้อู่นะครับ ก็ต้องไปศึกษาในแฟนเพจของ Camry Club นะครับ ได้ข้อมูลแน่นอน